เบอร์หนึ่งท้องผ้าจะเป็นสีกรมท่านะคะ เบอร์หนึ่งจะเป็นแบบนี้ นี่คือเบอร์หนึ่ง นี่คือเบอร์หนึ่งนะคะ สีจริงเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ่ายทำแบบนี้นะคะ ด้วยเวลาด้วยโอกาสไกด์แพทมีเวลาแค่นี้นะคะ นี่คือเบอร์หนึ่ง สนใจทักสามเบอร์สามจะเป็นนี่นะคะ เบอร์สาม เบอร์สามท้องผ้าจะเป็นสีเปลือกมังคุดค่ะ นี่คือเบอร์สาม เบอร์สาม ถ้าชอบทักทายมาได้นะคะ มีคนแซว คือไหม <laughs> นี่คือเบอร์สามนะคะ เบอร์สาม เบอร์สาม เบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่ เบอร์สี่เป็นฟ้าน้ำทะเลค่ะ เบอร์สี่นะคะ เชิงบนเชิงล่างเป็นบายสีสำหรับเบอร์สี่นะคะ ราคาเท่ากันหมด หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ รวมส่งค่ะ เบอร์สี่นะ นี่คือเบอร์สี่ค่ะ นี่คือเบอร์สี่นะ เบอร์ห้า เบอร์ห้า นี่คือเบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้าเบอร์ห้า หกค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์หก สีน้ำเงินค่ะ เบอร์หกค่ะ สีน้ำเงินค่ะ เบอร์หกเป็นสีน้ำเงินค่ะ แบบนี้ค่ะ สีจริงเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเบอร์หกค่ะ เชิงล่างเป็นอย่างนี้ค่ะ เบอร์หกนะคะ เบอร์หกค่ะ เบอร์หก อ่า เบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดดอกมะเขือค่ะ เบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ด ท้องผ้าเปลือกมังคุดค่ะ เบอร์เจ็ดค่ะ สวยไหมคะ เบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ด เบอร์แปด ท้องผ้าจะเป็นสีดำ ท้องผ้าจะเป็นสีดำ ลายดอกลำดวนค่ะ เบอร์แปด ท้องผ้าจะเป็นสีดำ ลายดอกลำดวนค่ะ ลายดอกลำดวนนะคะ เบอร์แปด สวยไหมคะ เบอร์แปด เบอร์สิบเอ็ดนะคะ เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ด จะเป็นลายนาคีค่ะเบอร์สิบเอ็ดค่ะ เบอร์สิบเอ็ด เชิงบนเชิงล่างบายสีค่ะ เชิงบนเชิงล่างบายสี นะคะเบอร์สิบเอ็ด แบบนี้ค่ะ ท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขามค่ะ เบอร์สิบเอ็ดนะคะ ลายนาคีค่ะ เบอร์สิบเอ็ดนะคะ เบอร์สิบเอ็ด ไปเบอร์สิบสาม เบอร์สิบสาม เบอร์สิบสาม สวยไหมคะเบอร์สิบสาม เบอร์สิบสาม ค่ะเบอร์สิบสาม เบอร์สิบสามค่ะสีจริงเป็นแบบนี้เลยค่ะเบอร์สิบสามค่ะ เบอร์สิบสี่ สีม่วงค่ะ เบอร์สิบสี่สีม่วงเป็นลายประตูวังค่ะ เบอร์สี่เป็นลายประตูวังค่ะ เบอร์สิบสี่สีม่วงเป็นลายประตูวังนะคะ ลายประตูวังค่ะ ห้า เบอร์สิบห้าสีครามเคมีค่ะ เบอร์สิบห้า ครามเคมี เบอร์สิบห้าครามเคมี ค่ะ สีจริงเป็นแบบนี้นะคะ เบอร์สิบห้าค่ะ อ่า เบอร์สิบเจ็ดค่ะ เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ดค่ะ ไม่รู้ลายอะไรค่ะชอบก็เลือกไปใช้แค่นั้นเองค่ะเบอร์สิบเจ็ดค่ะ สวยไหมนี่ เบอร์สิบเจ็ดค่ะ เบอร์สิบเจ็ดนะ